พี่น้อง เมนูยายท่งมื้อนี้มีหยังวะติ ปลารวย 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 กะทิหน่อไม้ส้ม ต้มกะทิปลารวยหน่อไม้ส้มพี่น้อง สุกแล้วโรยใบมะกรูด ลูกโดดลงไป ใบกะเพราจ้ะพี่น้อง เติมลงไป เมนูมื้อนี้ของยายท่ง หอมพี่น้องหอม ปลารวยต้มกะทิหน่อไม้ส้มพี่น้อง มาจ้า มากินกับยายท่งเด้อ น่ากินบ่พี่น้อง ได้ปลาชิ้นใหญ่ๆ เดี๋ยวยายท่งตักให้เบิ่งจ้า นี่จ้า มาจ้า